สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนครับ พันขุนแฟนเพจครับมื้อนี้สิพามาใส่เบ็ดครับ หมายข้างทางครับพี่น้องมื้อนี้หมายข้างทางบ่ไป ไกลบ้านหรอกครับพี่น้อง รอติดตามชมเบิ่งนะครับ ว่าสิได้หรือบ่ได้ครับพี่น้อง ครับพี่น้องผมใส่เป็นเหยื่อฮวกด้วยครับ ใส่ลอยน้ำหมายข้างทางครับพี่น้อง หมายข้างทางบรรยากาศก็ ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาเนี่ยครับบรรยากาศเข้าเขียวๆ เสียงเขียดฮ้อง ครับ พี่น้องผมก็ใส่แบบนี้เด้อครับ พี่น้อง เราติดตามชมเบื้องตอนยามเด้อครับ พี่น้อง ยามเบ็ดหลังแรกน้ำกันครับพี่น้อง หลังแรกครับพี่น้องยามเบ็ดหลังแรกน้ำกันครับ พี่น้อง บุหลอนครับ มาครับหลังที่สองพี่น้อง ว่าจะได้หรือไม่ได้ โอ้ พอแล้วพี่น้อง พอประคอแล้ว คออีกแล้วครับ มันมาอีกแล้วพี่น้อง คออีกแล้วครับพี่น้อง เฮ้ยมันหมานแล้วครับ เด้อเอาปากก็เนื้อครับพี่น้อง ตัวแรกแทกหมานครับพี่น้องหลังที่สองครับ ฝนกระตกพี่น้อง ยามจะโทรศัพท์เปียกบัดเนี้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยถ่ายได้บ่เนาะ ยามหลังต่อไปครับพี่น้อง ตรงนี้บ่หล่อนครับ นี่โดนแล้วครับพี่น้องโดนอีกแล้ว โดนฮอดขึ้นคะน้าบาดเนี่ย เจ็บปากก็เนอะแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง ตัวที่สอง หามคือกันครับหามอยู่ครับพี่น้อง ตัวที่สองครับ นี่เลย ใส่ผม นี่ครับตัวที่สอง หมานคือเก้าครับมื่อนี้ ท้องให้ท้องนากับหมานคือเก้าครับ พอได้ปนอยู่ครับพี่น้อง ไปครับหลังก็ไปครับ แล้วพี่น้องฝนกำลังที่ตกครับ เก็บแล้วเก็บเบ็ดแล้วครับฝนกำลังที่ตก ฝนกระตกพี่น้องเอ้ยใส่เบ็ดก็ได้ เฮ็ดจังไดเนาะฟ้ากระเหลี่ยม พี่น้อง สวัสดีครับ